สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็เรื่องราวของนางเอกหมอลำอย่างยูกิเพ็ญผกานั่นเองสำหรับยูกินะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกหมอลำประจำคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอก็ถือได้ว่าอายุเพียง15 ปีเท่านั้นก็ถือได้ว่าเป็นอายุที่น้อยมากๆเลยนะคะแต่ว่ายูกิเองเนี่ยนะคะเธอเนี่ยก็เลือกมาทำงานนะคะแล้วก็ต้องทำงานตอนกลางคืนด้วยนั่นเองหลายๆคนก็มักจะมีการพูดถึงแล้วก็ชื่นชมเธอเนี่ยนะคะในเรื่องของการแบบว่ามีวินัยมีความรับผิดชอบประมาณนี้อันนี้นะคะคือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยต่างมีการชื่นชมนะคะแล้วก็พูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ยูกิเองเนี่ยนะคะยิ่งเธอเนี่ยจะต้องทำงานตอนกลางคืนแล้วก็ทำงานที่แบบว่าถึงเช้าเลยประมาณนี้ก็จะมีคุณพ่อกับคุณแม่นะคะที่ตามไปด้วยแล้วก็คอยดูแลเธอเนี่ยนะคะตลอดเลยเรียกได้ว่าถ้าเห็นยูกิที่ไหนเนี่ยนะคะก็จะต้องเห็นคุณพ่อกับคุณแม่ของเธอเนี่ยไปด้วยนะคะในทุกๆที่จริงๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมนะคะแล้วก็พูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแบบคอย support เธอตั้งแต่ตอนเด็กๆจนมาถึงปัจจุบันเลยอย่างตอนเด็กๆเนี่ยนะคะก็คือผลักดันเธอนะคะในเรื่องของการแบบว่าประกวดร้องเพลงเพราะว่าเห็นได้ว่าเธอเนี่ยชื่นชอบด้านนี้แล้วก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้นั่นเองนะคะคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็เลยได้มีการผลักดันนะคะแล้วก็สนับสนุนเธอจนปัจจุบันเนี่ยเธอกลายมาเป็นนางเอกหมอลำนะคะที่อายุเพียง15 ปีอันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมกันนั่นเองอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะก็จะแบบขับรถนะคะพาเธอเนี่ยไปทำการแสดงไปรำในทุกๆที่เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่หาเงินนะคะซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินได้ตั้งแต่ยังอายุน้อยๆเลยแล้วอย่างล่าสุดนะคะแม่อุ้มคุณแม่ของยูกิเนี่ยก็ได้มีการมาอัพภาพนะคะลงบนสตอรี่ Facebook ส่วนตัวเหมือนว่าครั้งนี้นะคะก็จะมีการอัพภาพนะคะเป็นบรรยากาศแบบว่านั่งพักผ่อนประมาณนี้นะคะในช่วงของกลางวันนั่นเองเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลานอนเนี่ยในช่วงของตอนกลางวันนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องไปทำการแสดงนะคะไปรำนั่นเองนะคะอยู่บนเวทีซึ่งอย่างตอนกลางวันเนี่ยนะคะก็จะเห็นคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยคอย support ในเรื่องของอาหารการกินนะคะแล้วก็การพักผ่อนของเธอเพราะว่าเธอเนี่ยยังอายุน้อยมากๆนะคะก็จะต้องได้รับอาหารนะคะที่มีประโยชน์นะคะอาหารที่แบบว่าตรงต่อเวลาแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นยูกิเนี่ยก็ได้มีการมา อัปเดตอยู่เหมือนกันว่าเธอเนี่ยป่วยไม่สบายประมาณนี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างส่งกำลังใจให้กับเธอนั่นเองนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเธอก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ให้สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานก็เรียกได้ว่าแน่นมากๆนะคะ มีงานแทบจะทุกวันเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่ได้มีการอัปเดตออกมานั่นเองเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะยูกิเองก็มีทั้งงานรำงาน MV งานซิงเพลงอะไรต่างๆ ที่จะมีการปล่อยออกมานะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันนั่นเอง ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับยูกินะคะนางเอกหมอลำอายุน้อยนะคะแล้วก็ครอบครัวของเธอด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มักจะเห็นโมเมนต์ความน่ารักเนี่ยผ่านทางหน้าเวทีหรือว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ รวมทั้งใน Facebook Instagram หรือว่า Story Face Story IG เนี่ยนะคะบ่อยๆเลยยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกัน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้เอามาพูดถึงสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ